สวัสดีครับ พบกับรายการ Cyber Talk สนทนาภาษาไซเบอร์ และอยู่กับผมตัวครับ วันนี้มาคนเดียวนะครับ พี่บอยติดธุระนิดนึงนะครับ สำหรับ episode นี้นะครับ เราก็จะมาพบกับเทคโนโลยีที่เกี่ยวกับด้าน AI ว่า AI จะมาแทนที่คนได้อย่างไร และรัสเซียมีการห้ามใช้สกุลเงินดิจิตอลหรือไม่ จากนั้นนะครับก็จะเป็นภัยคุกคามทางด้านต่างๆ ข่าวสุดท้ายนะครับ สิงคโปร์เนี่ยได้มีการยกระดับมาตรการรักษาความปลอดภัยของธนาคารทั่วประเทศ เรามาเริ่มข่าวแรกนะครับ ธนาคารกลางรัสเซียได้เผยแพร่เอกสารหัวข้อกระแสเงินดิจิตอลทิศทาง ความเสี่ยงและข้อบังคับนะครับ เผยแพร่เมื่อวันที่ 20 มกราคม 2565 นะครับ มีเนื้อหาเกี่ยวกับการพิจารณาผลกระทบของสกุลเงินดิจิตอลและสกุลเงิน Stable Coin ซึ่งถือเป็นสกุลเงินดิจิตอลในรูปแบบหนึ่งที่มีการอ้างอิงมูลค่าของเงินเพื่อความเสถียร เช่น เหรียญ USDT อ้างอิงกับเงินดอลลาร์ของสหรัฐในอัตราส่วน 1:1 เป็นต้นนะครับ เนื้อหาเอกสารได้บรรยายเกี่ยวกับการที่พลเมืองรัสเซียเนี่ยมีการมุ่งลงทุนเงินดิจิตอลให้เกิดเป็นกระแสที่เพิ่มขึ้นและเติบโตขึ้นอย่างมาก มีธุรกรรมเงินดิจิตอลประมาณ 5,000 ล้านดอลลาร์สหรัฐต่อปีเลยนะครับ และรัสเซียเนี่ยก็ได้กลายเป็นศูนย์กลางที่สำคัญสำหรับการขุดเหรียญดิจิตอล แต่เนื้อหาเอกสารไม่ได้ระบุว่าสิ่งที่เกิดขึ้นเหล่านี้น่ะจะเป็นสิ่งที่ดี โดยตั้งข้อสังเกตว่าสกุลเงินดิจิตอลมีความผันผวนสูง ดังนั้นจึงมีความเสี่ยงต่อนักลงทุนแน่นอนครับ ธนาคารกลางของรัสเซียเนี่ยกังวลว่าการใช้เงินดิจิตอลอย่างแพร่หลายนั้นจะลดความสามารถของรัฐบาลในการดำเนินงานทางเศรษฐกิจ การแพร่กระจายของสกุลเงินดิจิตอลอาจทำให้ผู้คนถอนเงินออมออกจากภาคการเงินของรัสเซียได้ ลดความสามารถในการจัดหาเงินทุนแก่ภาคส่วนเศรษฐกิจที่แท้จริง ลดจำนวนงานและศักยภาพการสร้างรายได้ของครัวเรือนนะครับ ธนาคารกลางก็มีความกังวลเกี่ยวกับเงินหมุนเวียนในประเทศนะครับ เอกสารดังกล่าวยังระบุว่าธุรกรรมการเงินดิจิตอลนั้นตรวจจับได้ยาก ซึ่งหมายความว่าอาจจะมีการใช้ในด้านผิดกฎหมายอย่างกว้างขวางเลยนะครับ เช่นการฟอกเงินการค้ายาเสพติด การจัดเงินทุนให้กับผู้ก่อการร้าย และการขุดเงินดิจิตอลเนี่ยจะทำให้ใช้ทรัพยากรสิ้นเปลืองครับ ดังนั้นธนาคารกลางรัสเซียต้องการห้ามการดำเนินการแลกเปลี่ยนสกุลเงินดิจิตอล การแจกจ่ายสกุลเงินดิจิตอลภายในดินแดนรัสเซียนะครับ ซึ่งสถาบันการเงินในท้องถิ่นควรได้รับการปกป้องไม่ให้ลงทุนในสกุลเงินดิจิตอลเช่นกันนะครับ เอกสารฉบับนี้เป็นการส่งสัญญาณว่ารัสเซียเนี่ยมีความสนใจเพียงเล็กน้อยในการเป็นศูนย์กลางการซื้อขายสกุลเงินดิจิตอล เนื่องจากความเสี่ยงความผันผวน และการที่ต้องใช้ทรัพยากรจำนวนมากสำหรับการขุดเงินดิจิตอลนะครับ สำหรับข่าวต่อไปนะครับ เราจะมาพูดถึง AI หรือเทคโนโลยีระบบอัตโนมัติ จะมีผลกระทบต่อตำแหน่งงานในยุโรปอย่างไรนะครับ จากบทวิเคราะห์ของทีมวิจัย Forrester ได้ทำนายว่า งาน 12 ล้านตำแหน่งจะหายไปนะครับ เนื่องจากจะถูกแทนที่ด้วยเทคโนโลยีอัตโนมัติ หรือที่เรียกว่า Automation Technology นะครับ สืบเนื่องมาจากการระบาดของโรคโควิด -19 นะครับ จนทำให้ทางด้านธุรกิจหรือว่าด้านภาครัฐเนี่ยมีการนำเทคโนโลยีดิจิตอลมาใช้งานมากขึ้น รวมถึงในยุโรปนะครับ ก็ได้มีการนำเทคโนโลยีดิจิตอลมาใช้ในการจัดการด้านของประชากรศาสตร์ เนื่องจากในปี 2593 ประเทศที่จะเป็นผู้นำทางด้านเศรษฐกิจทั้ง 5 ยุโรป ฝรั่งเศส เยอรมนี อิตาลี สเปน และสหราชอาณาจักร จะมีประชากรวัยทำงานน้อยลงถึง 30 ล้านคนเลยทีเดียว การลงทุนในเทคโนโลยีระบบอัตโนมัติจึงกลายเป็นกุญแจสำคัญในการที่รัฐบาลยุโรปจะต้องนำมาพิจารณาเพื่อคงขีดความสามารถในการแข่งขัน จะมีผลกระทบต่องานระดับล่างที่ใช้แรงงานทักษะปานกลางนะครับ เช่นงานธรรมดาทั่วไปในร้านค้าปลีก บริการอาหารงานต้อนรับนะครับ มีความเสี่ยงที่จะตกงานเนื่องจากจะถูกแทนที่ด้วยระบบอัตโนมัติมากที่สุด ซึ่งนายไมเคิลโอกราดีนะครับเป็นนักวิเคราะห์การคาดการณ์หลักการนะครับ กล่าวว่าความสามารถในการทำงานของคนลดลงเนื่องจากสถานการณ์โควิด -19 จะบังคับให้องค์กรต่างๆเนี่ยดำเนินการด้วยตนเองผ่านระบบอัตโนมัติ เพื่อปรับปรุงการทำงานทางไกลมากขึ้นนะครับ อีกทั้งหุ่นยนต์กระบวนการอัตโนมัติหรือ Robotic Process Automation กำลังเติบโตในตลาดอย่างรวดเร็ว ซึ่งมีมูลค่าสูงถึง 17,000 ล้านดอลลาร์สหรัฐนะครับ เมื่อปี 2562 และเมื่อปี 2564 ที่ผ่านมา องค์กรชั้นนำในยุโรปร้อยละ 21 นะครับ จะมีการนำหุ่นยนต์กระบวนการอัตโนมัติมาใช้มากขึ้น อีกทั้งนะครับก็มีนักลงทุนมากหน้าหลายตาเลยนะครับ ที่ให้ความสนใจกับเทคโนโลยีนี้นะครับ ถือว่าเป็นสัญญาณบ่งชี้ว่าการนำเทคโนโลยีอัตโนมัติมาใช้งานมากขึ้นในอนาคตอีกด้วยนะครับ เรามาต่อกันเรื่องของแฮกเกอร์กันบ้างนะครับ จากสำนักข่าว AP นะครับ มีการรายงานถึงกลุ่มแฮกเกอร์เบลารุสนะครับชื่อว่า Cyber Partisan เผยแพร่ข้อความผ่าน Twitter และ Telegram อ้างว่าเป็นผู้โจมตีทางไซเบอร์ต่อระบบคอมพิวเตอร์ของการรถไฟเบลารุส ซึ่งเป็นพันธมิตรของรัสเซียนะครับ โดยเรียกร้องให้ปล่อยนักโทษทางการเมือง 50 รายที่ต้องการความช่วยเหลือทางการแพทย์ และเรียกร้องให้รัสเซียถอนทหารของตนเองออกจากเบลารุส ทั้งนี้กลุ่มแฮกเกอร์ได้เข้ารหัสเครื่องแม่ข่าย ฐานข้อมูล และคอมพิวเตอร์ปฏิบัติงานหลายเครื่อง กลุ่มไซเบอร์ปาฏิซานระบุว่าได้มีการเจาะเครือข่ายของรถไฟสำเร็จครั้งแรกเมื่อปีที่ผ่านมานะครับ ก็คือธันวาคม 2564 นะครับ และมีการเข้าถึงระบบควบคุมและระบบอาณัติสัญญาณของรถไฟได้ แต่อ้างว่าได้ละเว้นการโจมตีระบบการรักษาความปลอดภัยและระบบอัตโนมัติเพื่อไม่ให้กระทบต่อความปลอดภัยของผู้โดยสารนะครับ ก็ถือได้ว่าเป็นแฮกเกอร์ที่มี จิตใจที่เมตตานะครับ ทางการรถไฟเบลารุสนะครับได้เผยแพร่ประกาศและยืนยันว่าตั๋วเดินทางไม่สามารถใช้งานได้เนื่องจากปัญหาทางเทคนิค อย่างไรก็ตาม การรถไฟเบลารุสมิได้ระบุว่าต้องใช้เวลานานเท่าใดในการฟื้นฟูคืนสภาพให้เป็นปกติ รถไฟถือเป็นเส้นทางหลักในการส่งสินค้าของเบลารุสนะครับ และสำนักข่าววอชิงตันยังมีการรายงานเมื่อวันที่ 23 มกราคม 65 อีกว่า ระบบรถไฟฟ้าของเบลารุสนะครับ มีการสนับสนุนการขนส่งอาวุธและทหารรัสเซียเพื่อเตรียมรุกรานยูเครน ก่อนหน้านี้ กลุ่มไซเบอร์ปาฏิซานนะครับได้เจาะระบบฐานข้อมูลของหนังสือเดินทางของกระทรวงมหาดไทยและฐานข้อมูลตำรวจของเบลารุส รวมถึงได้เปิดเผยรายชื่อเจ้าหน้าที่ตำรวจที่รับผิดชอบการสืบสวนผู้ประท้วง และเปิดเผยข้อมูลเกี่ยวกับอพาร์ตเมนต์ซึ่งมีเจ้าของเป็นสมาชิกของทีมรักษาความปลอดภัยประธานาธิบดีอเล็กซานเดอร์ ลูคาเชนโกของเบลารุส นอกจากนี้กลุ่มแฮกเกอร์ดังกล่าวยังให้ข้อมูลการเดินทางเข้าออกชายแดนแก่นักสืบอิสระจากบริษัทเบลลิงแคทนะครับเพื่อสนับสนุนปฏิบัติการสอดแนมยูเครน เพื่อจับกุมทหารรัสเซียในเบลารุสเมื่อกรกฎาคมปี 63 อีกด้วยครับ เรายังอยู่กับข่าวของแฮกเกอร์กันต่อนะครับ FBI ได้แจ้งเตือนนะครับว่าแฮกเกอร์มุ่งใช้ QR Code ในการขโมยเงิน สำนักงานสอบสวนกลางสหรัฐหรือ FBI นะครับได้ออกประกาศเตือนภัยคุกคามทางไซเบอร์ หลังศูนย์รับเรื่องร้องเรียนอาชญากรรมทางอินเทอร์เน็ตเผยแพร่ประกาศต่อสาธารณะเมื่อต้นสัปดาห์ที่ผ่านมา โดยระบุว่าอาชญากรไซเบอร์กำลังมุ่งใช้รหัส QR Code ในการขโมยข้อมูลการเข้าสู่ระบบและข้อมูลทางการเงิน โดยแฮกเกอร์นะครับจะอาศัยรหัส QR Code ที่ใช้การชำระเงินของธุรกิจทั่วไปนำมาปลอมแปลงหรือแอบแฝงลิงก์นะครับแสดงว่าเอา QR Code เนี่ยฝังลิงก์เข้าไปนะครับเพื่อทำการขโมยเงินและขโมยข้อมูลส่วนบุคคล ผู้ที่ตกเป็นเหยื่อนะครับอาจจะมีการหลงเชื่อ QR code นั้นนะครับและเมื่อทำการกรอกข้อมูลเนี่ยข้อมูลก็จะถูกส่งไปทางแฮกเกอร์ครับ แม้ว่ารหัส QR code เนี่ยอาจจะไม่เป็นอันตรายแต่สิ่งที่สำคัญก็คือความระมัดระวังเมื่อต้องป้อนข้อมูลทางการเงินหรือการชำระเงินผ่านทางเว็บไซต์ที่มีการเปิดให้สแกนรหัส QR code ทั้งนี้การบังคับใช้กฎหมายอาจจะไม่สามารถรับประกันได้ว่าเงินที่ถูกโอนออกไปนั้นจะได้คืนหรือไม่ นะครับนอกจากนั้นนะครับ FBI ก็ยังให้คำแนะนำว่าควรจะให้ความสำคัญต่อชื่อ URL นะครับชื่อ URL ก็คือชื่อที่เราพิมพ์เว็บไซต์นั่นแหละครับเช่น google.com นั่นแหละครับเขาเรียกว่า URL FBI เนี่ยได้มีการแนะนำว่าควรสังเกตชื่อของ URL ของเว็บไซต์ที่เกี่ยวข้องกับข้อมูลการเงินและการชำระเงินหลังจากที่สแกนรหัสผ่าน QR code และควรหลีกเลี่ยงการติดตั้งแอปพลิเคชันผ่านการสแกน QR code นะครับซึ่งอาจเสี่ยงที่แอปเนี่ยจะเป็นแอปแปลกๆเนี่ยมาอยู่ในเครื่องโทรศัพท์ของเรานะครับ ดังนั้นเนี่ยการติดตั้งระบบปฏิบัติการหรืออะไรนะครับ ควรจะมีการติดตั้งผ่านเว็บ Store ที่มีความเชื่อถือเช่น Apple Store เป็นต้นนะครับ ซึ่งแน่นอนครับ URL ที่หลอกลวงเนี่ยมันจะทำการเปลี่ยนเส้นทางของ QR code เนี้ยไปยังเว็บไซต์ที่เป็นอันตรายได้ สิ่งเหล่านี้นะครับก็คือ phishing นั่นเองหรือว่าเรียกว่าแคมเปญหลอกลวงนะครับ ซึ่งล่าสุดมีการกำหนดเป้าหมายไปยังผู้ใช้งานธนาคารอิเล็กทรอนิกส์ในเยอรมัน แสดงให้เห็นว่าแฮกเกอร์เนี่ยเริ่มเอาดีทางด้านการหลอกลวงผ่าน QR code แล้วนะครับ โดยมีการสแปมอีเมลส่งอีเมลไปพร้อม QR code อย่างเงี้ย แทนการแนบลิงก์เพื่อทำให้ซอฟต์แวร์ตรวจสอบความปลอดภัยการสแกนลิงก์ตรวจจับได้ยากขึ้นเพราะว่าลิงก์ได้มีการฝังอยู่ใน QR code นะครับ สำหรับคำแนะนำนะครับก็เช่นเคยนะครับเวลาเราจะสแกน QR code ใดๆก็ตามนะครับก็ควรจะตรวจสอบ URL ว่ามีคำนำหน้าด้วย HTTPS ด้วยไหมนะครับก็จะเป็นสิ่งที่ เพิ่มความน่าเชื่อถือให้กับ URL นี้นะครับ ต่อจาก FBI นะครับเรามาที่ประเทศใกล้บ้านเราก็คือสิงคโปร์นั่นเอง สิงคโปร์เนี่ยได้มีการยกระดับความปลอดภัยบัญชีของธนาคารทั่วประเทศนะครับ สิงคโปร์นะครับได้ออกมาตรการบังคับให้ธนาคารมีการป้องกันการหลอกลวงทาง SMS นะครับอาทิห้ามส่งข้อมูลที่มีลิงก์ในอีเมลและใน SMS แก่ลูกค้าเลย และกำหนดระยะเวลาหลังเปิดใช้งานซอฟต์แวร์โทเค็นในการยืนยันตัวตน 12 ชั่วโมงเท่านั้นนะครับ เมื่อธันวาคม 2564 ที่ผ่านมานะครับลูกค้าของธนาคาร OCBC ในสิงคโปร์ตกเป็นเหยื่อการถูกล่อลวงโดย SMS นะครับจำนวนถึง 469 ราย และมีการสูญเสียเงินจำนวน 8.5 ล้านดอลลาร์สิงคโปร์นะครับ ซึ่งชายอายุ 43 ปีสูญเงินจำนวน 500,000 ดอลลาร์สิงคโปร์ วิศวกรซอฟต์แวร์อายุ 38 ปีนะครับสูญเงินในบัญชี 250,000 ดอลลาร์สิงคโปร์นะครับ และนอกจากนั้นก็ยังมีผู้บริหารสถาบันการเงินอายุ 33 ปีนะครับสูญเสียเงินในบัญชีจำนวน 68,000 ดอลลาร์สิงคโปร์นะครับซึ่งจะเห็นได้ว่าโดนกันทั่วหน้าไม่ว่าจะเป็นชายวัยกลางคนเป็นวิศวกรหรือแม้แต่ผู้บริหารสถาบันการเงินนะครับ กลุ่มมิจฉาชีพได้ปลอมแปลงรายละเอียดข้อความ SMS ให้เสมือนว่าถูกส่งมาจากธนาคาร OCBC โดย SMS ดังกล่าวนะครับเมื่อผู้เสียหายหรือผู้ตกเป็นเหยื่อทำการคลิกเข้าไปนะครับ ลิงก์ของเว็บไซต์ที่ขึ้นใน SMS เนี่ยจะชี้ไปที่ธนาคารปลอม และจะมีช่องให้กรอกข้อมูลบัญชีผู้ใช้งานธนาคารออนไลน์นะครับเช่นรหัสผ่านยืนยันตัวตนแบบใช้ครั้งเดียว เนี่ยครับก็คือเป็นการหลอกลวงผ่าน SMS นะครับอย่างไรก็ดีนะครับลูกค้าของธนาคาร OCBC ที่ได้รับผลกระทบจาก SMS ปลอมได้รับการชดเชยจากธนาคาร OCBC เต็มจำนวนแล้วเมื่อ 7 มกราคม 2565 ที่ผ่านมานะครับ ซึ่งจะเห็นได้ว่าธนาคารสิงคโปร์เนี่ยมีการแก้ปัญหาได้อย่างรวดเร็วเลยทีเดียว ดังนั้นนะครับธนาคารในสิงคโปร์เนี่ยจะต้องปฏิบัติตามมาตรการรักษาความปลอดภัยลูกค้าที่ธนาคารกลางสิงคโปร์กำหนดใน 2 สัปดาห์รวมถึงมีการแจ้งเตือนการโอนเงินในจำนวนตั้งแต่100 ดอลลาร์สิงคโปร์หรือน้อยกว่าโดยแจ้งเตือนไปยังอีเมลหรือโทรศัพท์ที่ได้ลงทะเบียนไว้กับธนาคาร และนอกจากนี้ครับธนาคารในสิงคโปร์จะต้องจัดตั้งทีมสนับสนุนช่วยเหลือลูกค้ากรณีตรวจพบการฉ้อโกงไว้ด้วย รวมถึงการทำงานร่วมกับธนาคารกลาง หน่วยงานบังคับใช้กฎหมายและการพัฒนากองพัฒนาสื่อสารนะครับ Infocomm Media Development Authority นะครับหรือที่เรียกว่า IMDA ครับเพื่อมีการต่อสู้กับพวก SMS ปลอมทั้งหลายนะครับ ซึ่งถือได้ว่า ธนาคารสิงคโปร์เนี่ยมีบทเรียนเมื่อปี 64 ที่ผ่านมานะครับและได้แก้ปัญหาพร้อมทั้งยกระดับมาตรการรักษาความปลอดภัยอีกด้วยนะครับ สำหรับวันนี้นะครับ ก็ต้องขอขอบคุณผู้ฟังทุกท่านนะครับที่เข้ามารับฟังใน Cyber Talk สัปดาห์นี้และอย่าลืมท่านผู้ฟังทุกท่านนะครับช่วยกดถูกใจนะครับกดกระดิ่งแจ้งเตือน และกดติดตาม The Intelligence Podcast นะครับเดี๋ยวอาทิตย์หน้านะครับผมจะไปตามพี่บอยมาร่วมพูดคุยอีกนะครับสำหรับวันนี้นะครับก็ขอตัวลาเช่นเคย สวัสดีครับ